ครับวันนี้มาทำกิจกรรมสนมนความเพียนพระก,กิ่งพารีพินาศครั้งที่80วันที่19กรกฎาคม2568รหัส242ครับบัดน,นี้วันที่วันที่19กรกฎาคม2568เป็วันที่80 ข้าพเจ้านากิติสักดาพระคอถวายเสียงสวดสาธยายพระสุภผลีและมนต์ตาๆถวายมธุธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและจาริยาบูชาแดก็กบูอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของพระเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติลึกได้มีสมาธิจดจ่อในขลนับปัญญชนะ้ในบทสวดอย่างต่อเน,นื่องด้เทิานหนึ่งบทการพระนตัตนาใจอรหังสัมมาสมัมพุโธพระคุณผู้ทำภาวตา,พ,ตาพิวาเทมิสวาขาตัวพรอตาธรรมโมธรรมบังนามาสามิสุปฏิปันโนพระควณโตสาวกสังโฆสังฆนามามิ สองบทบูชาพระภรีพินาศอรังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปรีณีพุทโตคู่เนหิทาลามาโนธานิปารมีจาทิสตติยาวาชีวังหัมพุทงังธรรมังสังฆันสารนัง,ง,นงขตโตปุเชมีรละตานัตตยัง ธรรมังจารามีสตินาสามโมสวดจุมนุมเทวดาสามัญตาจักวาเลสุวัตลาคาจันตุเทวดาศาสตรธรรมังมุนิอาชาศาสุนันตุสักโมกระทังสาเคกาเมจลูเปคริสีคราตเตเจจันตาลิเควิมาเนทีเปละเทจัก迦เมตาโลวานาคาหานีเคหวัตุหิเกเตบุมาจายันตุเทวาชาลาชาลาชาลาวิสเม ยัข้าขัาขนธพ์พนาหนาขาตีนาตาสันติเกยมุนีวารตานังสัทธวเมสุนาตุธรรมสวรกาลัยมัันตาธรรมสวรกากลยมันตาธรรมสวากาลยมันตา สีบ่บทสวดบุพะพาคนาการนโมตัสสะภะคะวะโตนะหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตนะหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตนะหะโตสัมมาสัมพุทธัะห้าบทสวดไตรสรณะขมนาปาถาพุทธังสารังคัจฉามิธรรมังสารังคัจฉามิทังทังสารังคัจฉามิทุติยมีพุทธังสารังคัจฉามิทุติยมีธรรมังสารัง สารังข so ์กชามิทุติอันบีสังคังสารังข์กชามิตาติยันบีพุทธังสารังข์กชามิตาติยันบีธรรมังสารังข์กชามิตาติยันบีสังคังสารังข์กชามิหกบทสวดสัจจะกิริยาคถาหน้าทีเมสานังอัญญพุทโธเมสานังวลังเอเตนะสัจจะวัชเชนะสติเมหตุสัพพธาหน้าทีเมสานังอัญญธรรมโมเมสานังวลังเอเตนะสัจจะวัชเชนะสติเมหตุสัพพธาหน้าทีเมสานังอัญญสังโฆเมสานังวลังเอเตนะสัจจะวัชเชนะสติเมหตุสัพพธา เจ็ดบทสวดตีลัตตาหน้าป่านามาคาถาผู้ทางหน้าเมลัตาหน้าภูตาสาลีลัจิตตังทำมังหน้าเมลัตานาภูตาสูตรสีลัตวิตาวิสุทธาสีลังสังคังหน้าเมลัตานาภูตาสูสีลาตทิถิงเอตังหน้าเมตติลัตตานังลัตตานัญาวังสามมาสามโมสารีต่าวาตถุวิเศษสาภูตังอัญโยนยานุตตาโคนาโค คาวาสัปาะโยคาวาสัปปาวาปปะวาตังอาสมิตเยามหิปะตะเทวายะถาดีทันเทเอกังวินาตะาทิตาเลสามาสามะสามะสามะเวนะโลเกกะทาจิจาจิเลนจัปปาตุภูตังคัมพีละยันวิสายังอาติทุทธาสัตถังวินโยหิปันทิ ตาชาเนหีวินชันญาลูปังโลกรมหีเกหีจิการทานจุบบาลภานิยังเกสารจิสุทุวิธิตังคูนาายะตายะนาเมหีเยวาชานาตายะสุวิสุตตามปิสามุตบาสะตังมานาสิสุทัาพสาธาทานังบุญญาที่การมะนามะ สามุตตามะบุญญาภูมังทุกขาประมุลจานาะทุกขะนามุขะสารานังขะตานางปูชาละเหสุอัปาลมังอภิปูชเนยยางนิพานาสันชิกิริยายุปานิสตายาถังสามากิเลสามะลโสธานะสิทธิยาจะกาทุหิอัตตะกุสเลหูปาเสวานียัง ปานิฮิจัปิศลนางขามียาเมว่าตัสมาหิตังตีละตนังสลนางขะาตัมหะราชินที่วังขานานีสุนมาสามนาปูเชมาจปริสาสาตังสุปัสสนาจิตาตถาโนปาลิจาริยาสถธาลตาจาบุเยนะตถาสุกเตนาสุขีพเวมุ เตเชนาตัสจะสสาปิสุวัตทีโหตุโยเจถาธรรมวินายมหีปมาณภูโตโลกุตลาพิสามโยนิยโตสุโภชังตาโสวานิสจายายัมปีโหตุวัตถุตาเยปริจิตโตสุปัสสาธกาโล นะมาการสิทธิคาถาโยจักุมาโมหามะาลาปะกันโถสามังวาพุทโสุขโตว,วิมุตโตมาลาสาปาสาวินิโมจายันโตปาเปสีเขมังชนะตังวิเนยังผู้ทางวลังตังศิลสานะมามิโลกาสานาะทันจาก วินายกานจ่าตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตูสาพันตลายาจวินาสเมนตุธรรมโมทชโยโยวิยตาสาสัตถุทัศเสสีโลกะสาวิสุทธิ์ที่มากขังนิตยานิโกธรรมมทราสาธารีสาตาวะโหสันติกาโุสุจินโนธรรมังวรันตังศิลสานามามิโลหะปะทาโลหะปะทารังอุปัสันตทาหังตันเตชะสาเตเฮสิทธิโหตุสาพันตลายาจวินาสเมนตุสัตธรรมมเสนาสุขตานุโคโย โงกาสาปาปุวากิเลสาเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะสวาขาตาธรรมวิธีตังกะโรติสังคังวลันตังศีลสาสนามามีพุทธานุพุทธังสามารถศีลอาทิทิงตันเตยฮสาเตหฮสิทธิโหตุสาพันตรายาจวินาสเมนตุก้าบส่วนนโมกาลาทากาคาถางโมโมโหตสัมมาสัมพุทธามเหสีโนมเหสีโน นโมอุตตมธรรมสาสวาคาตาเสวะเตนิทะนโมมหาสังฆสาปิวิสุทธาสีลาทิถิโนนโมอมาตายาธาสารตนายาสาสารุกังนโมอมากาติตาสาตาสาวัตุยสปินโมกาลปภาเวนวิขันจตุปทวานโมกาลานุภาเวนสุวัตถิโหตุสัพพะนโมกาลสัตเตเชนวิธิมหิโหมิเตชวา สิบบทส่วนมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมะยังมกวาสเกสุวิหารติการบิละวะโทสัมิงมหามณีมหาตาพิ่คุสังเคนัสสิถิงบาจามาเตหิบิคุสเตหิกับเฮเฮวะลหันเตหิทัสหีจโลกธาตุหิเทวตาเยปุญญาณสันนิปติดาโหติพักวันตังนาสนายาพิ่คุสังคันจ่าราโคจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตานังโหสิยะังโขพักวาพิ่ครูสเกสุวิ สักยศุวิหา l ติ t i กบิลวัตุสมิงมหาวาเนมหาตาวิคุสังเฮนะสิทธิมันจะมาเตหิวิคุสัตเตหิตะเบเหวะลาหันเตหิตาสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุณีน่ะสันนิบาตินาหโหตีพระขวันตังทัะสนายยาบิคุสังกันจาญานูนะมันยมปีน่ะพระขวัติโนปะสังขมยมามุปะสังขมิตว่าพระขวัโตสันติเกปัาเจคาลาภาสยามาติอารโหตาเทวตาสยาราปีนะมหาลาวาปุริโสสามัญจิตังว่าท่าหังภาษาเลยยาภาษาลิตาวาพหัง ภาะหังสามิเชยยะเอว่าเมว่าสุทธะว่าใสโซเทเวสุตลหิตาพกวบโตมปุระตมปัตุระหังสุอาตโคตาเทวตาพกบวตังภิวาเทวตาเอกมันตังอัทังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาพกวตโตสันนิกเฆมังคาทังบาสีมหาสมยโยบวนาสมิงเทวกายาสมาคตตา อาขาต่ามหาอิมังธ่ามัสสมยังณทักกิตายเยวะบาลายสังฆติอาราโคบาลาเทวตาพระขวัตโตสันติเกมังคาทังกบัสีตันนราภิกบําสมานทังสุจิตตันตโนชุกกรรมกังสุสารทีวาเนตานิขังเหตตาวายนารีอนิลขันติปติตาติอาราโคบาลาเทวตาพระขวัตโตสันติเกมังคาทังกบัสีเชตวากีลังเชตวับรีขังอินะกีลังโมหะจามะเมชาเดจัลันติสุทธาวาวิมาลาจักขุมัตตาสุนันตาสุสุนะคัติอาราโคบาลาเทวตาพระขวัตโตสันติเกมังคาทังกบัสี เยเกจิพุทธังสันนังคาตาเสนาเตฆามิสันเตียบายภูมิงบหายามานุสังเทหังเทวะกายัมบริเบเลนสันตีติอัคโคภะกบาวิขวามันเตสีเยบุญเยนาภิคเวทะสัสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิบาติตาโหติตถาคตังนัสนายาภิคุสังคัจาเยบีเตวิคเวเหตุสงฆติตามัทานังนัลหันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมบีภะกบันตานังเอตตาบาลามายวะเทวตาสันนิบาติตาเหตุสงสยยะทปีมะยังเอตตาลหิเยวีเตวิคเวพระวิสันตีนาขาตามัทานังหันโตสัมมาสัมพุทธน เดสัมปีภะกวันตานังเอตตาบาลามายวะเทวตาสันนิบาติตาชาวิสันติเสยยะถาปีไม่ยังเอตตาะหียจิชีสามีพิคเวเทวะกายยนังนามานิกิตายิสามีพิคเวเทวะกายยนังนามานิเทศิสามีพิคเวเทวะกายยนังนามานิตังสุนารถสารุกัมนัสสิกโลสะภาศีสามีตวามันเตติโคเตวิคบกบวตโตปัจจโสสุสมภะว่าเอตตาทัมจฉะสีโลกมนุกะสามียะถาบุมาตระหัสิตาเยสิตาคิริขภะหัง พหิรตตาสมาหิตาปุถุสีหวาสาลินาโลมหังสามิสัมมุโนอุทาตมนาสัสุทาทิภัสสหนมนาวิลาภิญญอบจัสเตยยะตวาวันีกปิลาวัฒเวตาโตมันตยิสัทาสาวเกศาสนีละเตเทวกายาพิกันตาเตวิชานาถาพิฆโวเตจาตาบัมมะกรุงสุตตาวะพุทธศาสาสนาเตสัปปะลหูยานังมนุสานาทาสนังอาเวเกศาตาเมธะคงสหัสังธาสัตตลิงสัตังิกเฆศาสนัง นามนุสานามัทส่งอเบเกนะต่อมัทคุมทิสาสภาพุทธาหงตันจาสภามิญญาญาวะวะกิตวานะจักขุมาตัดโตมันตยิสัทธาสาวกเเยสเนลัตเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโวเงวหังกิตายิสามิกิลหิอนุภพัสโวสตธาสาหัสสาวะยาขาภุมมากาบิลาวัฏวาณีทีมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัสิโนมุทมานาภิกามุวิคุณังสมิติงวังชษสังหาสาเหมาวัฏตายะขานานันตวันนีโน ในที่มันโตชุติมันตวันนนมันโตสัสสีโนมุทหมานาภิกามุมิกุณังสมิติมนังสาธาคิลาติสหาสายขานานันตะวันนิโนในที่มันโตชุติมันตวันนนมันโตสัสสีโนมุทหมานาภิกามุมิกุณังสมิติมนังเอเจเตโสฬาสหาสายขานานันตะวันนิโนในที่มันโตชุติมันตวันนนมันโตสัสสีโนมุทหมานาภิกามุมิกุณังสมิติมนังเวสามิตาบจาศตายขานานันตะวันนิโนในที่มันโตชุติมันตวันนนมันโตสัสสีโนมุทหมานาภิกามุมิุมมิิตงนั กุมีโลละชาค่ะฮีโกเวบุลละสาวีเนศนังพิญโยนังสัตตาสหัสางยะขานังบาลีลุบาสาติกุมีโลละชาค่ะฮีโกสบาข้าสมิติงมะนังบุรีมันจ่าทิสังราชทัตตะละโทภาสาติกานณ์พนังอธิปติมหาราชาสัสิโสปุตตาปิตาสาวพ่อโวยนันามามหาบาลัยที่มันโตชุติมันโตวันในวันโตสัสสิโนโมทามานาพิกามุพิโกนังสมิติงมนังท่ากีนันจ่าทีสังราชวิรูละโหตับภาสาติกุมนันนานังอธิปติมหาราชาสัสิโส มุตาปิตาสาวพ่อโมยนนนามาภาลาดิทิมันโตชุดิมันโตันาวันโตสัตสิโดมธามานาวิการมมิคุณังสมิติงันัง ปัจจิมันจะทิสังราชาวิรูปขบคุปภาษาสตีนะครนังอธิปติมหาราชสัสิโสปุตตาปิตาสาวพวณนนามามหาวลไยทิมันโตชุติมันโตนนัมโตสัสสิโนโมทามานาพิกามุมิคุณังสมิติังวนังอุตตาลันจะทิสังราชากุวิโรตปัสสาสตียะคานังอธิปติมหาราชสัสิโสปุตตาปิตาสาวพวณนนามามหาวลไยทิมันโตชุติมันโตวันนัมโตสัสสิโนโมทามานาพิกามุมิคุณังสมิติังวนัง วันนีมาที่สังนะตาลัโทนะกินเนนะวิลุนหะโกปัจจิเมนะวิลูบโคโกเวโลตาลังที่สังจตารโลเตมหาราชาสัมันตาจตุโลที่สังทันทละมนาทางสุวรรณีกับปิละวัฒเวเตสังมายาวิโนทัสะอาอาคูวันจานิกาสาทามายากุเนทุเวเนทุวิภูจาวิภูโตสหะจันโนโนกามาเสโทจักกินุมันทุนิมันทุจตมานาโทอุบะมันโยจัตเทวสุโตจามัตติจิตตาสโนจขันธนโพนโลละชาชนุสะโพ อากุบันจ่าสิขโฮเจว่ติมลูกสุริยาวะจะสาเอเตจันเยจลาชานุกันนาบาลสหาลาชูฟีโมทมานาบิกามูบิกูนังสมิติงวนังอาทาคูนาภาษาเนคามีศารสัตว์ตัญกากรรมลสัตตลาอากูบายคาสัยติพิยมุนาทัตตลาถาจาคูนาคายาสาสิโนเยรวันโนมหานาโคโสบขาสมิติงวนังเยนาขาราเชสหัสาฮารันติทิ่ารีชาบขีวิสุทธะจคูเวหายาสาเิวนัมชั่ปัตตาจิตตลาสุบนายติเดชานามัง กพยันตธานะคะลัชนามาสิสุปรนนตโตเขมามะกัสิภุฑโทสานาหหิวะจหิปวายันตานะคะสุวรรณัสารนามากังสุบุทังสีตาวชิราหตเถนะสมุทังอสุลาสีตาภาตะโลวาสาวาเสตีที่มันโตให้สัิโนกละคัญชามาบิสมะอสุลาธานเวคาสาเวปาจิตีสุจิติจาปังหาลัโทนมุจิสาสาตานจาวผลิปุตตานังสภเวโลจนามากาสันในหิตาวผลิงเสนัง อาหูุปทามุปาคมุงสมัโยธานิพันนันเตปิคุณัง,งสมิติมงมนังอาโปจารเทาวาวัฑวีจารเตชวะโยตถาคมุงวัลุนาวัลุนาเทวาโสโมจายาสัสสะสหะเมตตากรุณากายิกาคูเทวาสัสินโนถ้าเสตรัสสารกายาสภะนันนตวันนิโหนิมันโตชุติมันโตว,นวันวโนมันโตสัสินโนโธทัพมานาภิกข,ขุงภิกุณังสมิติมงมนัง เว้นทุนชาติวาสาลีจาสมาจมตุเวยมาจารณ์สมบนิสาเทวาจันทร์ห้ามคูบุลักิตาสุริยะสมบนิสาเทวาสุริยมาคุบุลักิตาหนขัตตานิบุลักิตาวาคุมันทวลาหักกะสุนังวสโวเสโทธโสักโวบัขับุลินทรโทถ้สเตรษฐรัศฐากายาสัพภีนันันตวันนีโนอิทิ่มันโตวสุติีมันตวันนันโตสาสิโนมุทมานาวิกามุมิกุนังสมิติงวัง กาธาคูสาวุเทวาชลมาขีสีขาลิวะอาริธากาจโลชาจาอุมาบุพานิพาสีโนวัลุนาสาธมาจัจุตาจเนสกาสุเลยยาลุเจลาคูวาคูวาสววเนสีโนท่าเสรษฐะสัทธากายสเบนานันตวันนีโนอิธิมันโตชุติมันโตวันมันโตสัสีโนมรธรรนาภิกามุมิกุณังสมิติงวมนัง สมานามหาสมานามนุษย์ม se นุษย์สุดอมากิธาปทุสิกาคูอาคูมนุษย์ปทูศิกาธาคูทะโยเทวายเยจโลหิตวสิโนปาลขามหาบาลขาวคูเทวายสัสสิโนทธสเศรษฐะราสรา迦ยาสเบนะนันตวันนิโนอิธิมันตชุติมันโตวันนวันโตสัสสิโนธามนาวิกามุวิโกนังสมิติงมันัง สุขากลุมหาลุนาอคุเวขนาสาสาสาวรทาตาใคหาปัมุขคาอาคูเทวาวิจักขนาสัธามัตตาหัลคชามิสกากเจียสัชิโนทณนยังคาบจุนโนโยติสาวิวัสติขณะเศรษฐาสัธากายาสภีนันนันตะวันนิโนเรื่ที่มันโูชุติมันโตัวนวะโตสัชิโนมุทามันาัพิกามุ่งมิคุณังสมิติมันังเขมียาตุสิตายามากานาคาเจียสัชิโนสามิตากาลมาเสรฐาชตินามาจ้สวานิมันติโนอาคูคาทาคูบาลินิมิตตาธเสเตฐาสัธากายาสภีนันนันตะวันนิโน เอที่มันโตชุติมันโตวันนมันโตสัสนมดธรรมนาภิการมุมพิคุณังสมิติมนังเศษเหตีเทเทวานิกาย์สาวเหนานันตะวานิโนนามันวายเยนะคันฉงเยจันเยสาริสาสหะปวุทธาชาติมักกีรังโอขัดตินมนาสวังนัเขโมขตดตลังนาคังจันทังวาสิตาตินังสุโมมาบาลาโตจับบุตรใดที่มาโตสหัสสานังกุมารโรติโสจ่ โสปาขาสมิติงมนังสาสะพมมาโลกานังมาพมมาพิติทัติอุบาบันโนชุติมันโตพิสมากายโยเอสัสสีโสทัสเสราฐิสระอาคุบันเจกวาสวาติโนเตสัญฉะมัสโตอาคาหาลิโตบริวาลิโตเตจัสเบวิกันเตสินเทเทเวสพุมมาเกมาลเสนาภิกามิปัสสะกานะหัสสามันที่ยังอิทาคานะหัสดาวันนะทะราเคนะพันธมัทโวสมันตาบริวาเลถามมุมจินหาโกจินังอิติตาสะมหาเศนุกานะหัเสนังเป้สิย ปานีนาตะละมาหจาสารังกตะวันน้เพลระวังยถามบุษโกเมฆโคทนายอนโตสวิชโกต่ทาโสบจุทาวัตติสังกุโทยัสยังวเสตันจะสภพังอภิญญาญาวะวะกิตว่านั้จะขุมมาต่โตมันตยิสธาสาวะเกศาสเนรตเตมาลเสนาภิกันตาเตวิชานาถาวิคโวเตจาตาปามะกะลุงสุดดวะพุถะสาวาสนังวิตาลักขีปะกามุงเนสังลมันปิชยุงสาเพวิชิตาสังขามาพยาติตายสัสสิโนมุทันติสาวุเตหิสาวกตาเตเชนสุตติ สิบเป็ดบส่วนมังคลาสุตังอาเสวนาจะพารานังปันทิตานังจากเสวนาปูชาจปูชนียานังเอตมังคลมุตตะมังปาติรูป,ปรเทสอาวาโสจากบุเภจาก,กตรัญญุตา อัตาสามาปณิทิจเตมังคลมุตตมังพาหุสันจันจาศีปันจาวินโยจาสุสกิโตสุภาสิจายาวาจเอตมังคลมุตตมังมาตาปิตุวันทานังปุตตะธาราสังโหอนาคุลาจกรรมมันตาเตมังคลมุตตมังทานันจธรรมะจาริยันจ่า จาริยาจะอิยาตากานันจะสังฆโหอนาวัชานิกรรมานิเอตัมังคลมุตตมังอาลวอาลติวิราติปปาปามัชฌามปานาจะสานโมอัปปามาโทจอทำเมสุเอตัมังคลมุตตมังคาลโวจานิวาโตจะสันุทีจะกตัญญุตากาเลนะธรรมะสาวนังเอตัมังคลมุตตมังตะขันตีจะโสวจะสาธาสามะนานนานจารทศนังกาเลนะธรรมะสากัญชาเอตัมังคลมุตตมัง ตาจะโปจะพมจะลียันจะอรลยจัดสัจจานะทันังนิพานสันสิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตะมังพุทธาสาโลกธรรมิหิจิตตังยัสานะกัมปาติอโศการวิรชางเกมังเอตัมมังคลมุตตะมังเอตาทิสานิกัตตวานสสพันธะมาปาราชิตาสะพันธโสถหิงขันชันติตันเตสังมังคามุตตะมันติสิบสองโมสวดรัตนปผลิต ยังกินจีวิตังอิทวาหุลังวาสัเเคสุวายังรัตนังปณิตังนะโมสามังอาติดาถาคาเตนะอิทมปีพุทธะรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขายังวิลาค้างอมตะตังปณิตังทะช้าขายาสักกายามุนีสามาหิโตนะเตนะธทมเมนะสมัติกินจิตอิทมปีทมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยามพุทธเสโทปาลิวันนนยีสุดจริงสามาที่มานันต์ กะลิกันยะมาหูสามาทินาเตนะสามโมนวชัชติอีธรรมปีธรรมเมรัตะนังบณนีทังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยบุคละอาธาสาตังบาสันธาจัดตาลีเอตานิยุขานิโหติเตทะขีเนยยาสุขาตาสาสาวะกา เนเตสุทินานิมหาภลานิอิทามบีสังเคระตรนางบัีตังเอเตนสัสเจนะสุวัตถโหตุเยสุปายุตามะนะสาธารล,ลหนะนิกามิโนโคตามาสาสานามิเตปัติบาตาอามาตังวิายหาราถามุธานิภุติงภุชามานะอิทามปีสังเครัตตะนางบัีตังเอเตนสัสเจนะสุวัตถโหตุขีนางบุลานังนาวังนาทีสมามพวังวิลตาจิตายัก ตีเกเพราะว่าสมิงเตขีนาพีชาวิรุลหิชันทะนิพันติทีลายถาทมยำปาทีโปเอทามปาีสังเครตนาบณีตังเอเตนะสัจเจนะสุตวตติโอตุสวสิบสามบทสวดธรรมบทสาวะวัคอัตาหาเวชิตังเสยโยจายังอิตละปชาอัตาทันตาสาปโปสาสานิจังสันจตาจารินโนเนวะเทโณนะคันนะโพนะมาโลสาวภมุนาชิตังอัปปชิตังกาย,ยลิลาตถาลุปัสสชันตุโน1ิบสีบทสวดเกศปุตสุล ภาสิตามิทางเตนะพระควตาชานาตาปัสะตาลหตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถาตุมเหมาอนุสาวรีนามาปารามะปารายะมาติกิลายะมาปาตากาสัมปาธานีนะมาตาเกหิตุมานายะขาเหนะมานาการะบาลีวิตาเกนะมาที่ถินิชานะขันติยามา ทัพบหาลูปาตายะมาสามะโนโนคาลุยะถาตุเมเหอัตานาวาชาเนยาะถาอิเมธัมมากุสลาอิเมธัมมาสาวัชาอิเมธัมมาวินยุนคะหิตาอิเมธัมมาสมัตตาสมามิทนาหิตายะทุกขายะสังวตันติอาถาตุเมเหปาชาเหยยะถายะถาตุเมเห อัตนาวชานยอญาอิเมธมากุศลาอิเมธมานาวชาอิเมธมาวิญญปสันธาอิเมธมาสมัตตาสมาธินาหิตายาทุขายะสังวัปตันติยาถาตุเมเหอุบาสัมปัชาวิหารเลยยาถาตีสิบห้าบทสูตอุปาเนยสูตรอุปาเนียชิตอุปาณิอุปาเนียติชีวิตตามปามาชุงชะโลปานีตาสะ นาสันติตานาเอตังพยามมเนในเปขาม a n นบุญญาณิกายลาถาสุขาวะหานิอุบานิยติชีวิตตัมันปามายังชลูปานิตาสะนาสันติตานาเอตังพยายมมเนในเปขามาโนโลกามิสังปะญชาเหตสันติเบโคโยถากายเยนาสังยามโวาจารอุเจตาสะตังสาสะเบสาสะสุขายาโหติยังชีวามโนมกคโลติบุญยังธรรมโมหาเวรคขตติธรรมมาจาริง ธรรมเมธรรมโมสุจินโนสุขามาวาหาติเอสานิสังโสธรรมเมสุจินเนนทุขาติงขันชาติธรรมมาจารีสาเพสังฆลานิจาติปุญญาถาบัญญญาบัสฑิติอธานิพินาติทุเขเอสามะโควิสุทธิยาสาเพสังฆลาทุขาติยาถาบัญญญาบัสติอธานิพินาติทุเขเอสามะโควิสุทธิยาสาเบธรรมานตตาติยาถาบัญญญาบัสติอธานิพินาติทุเขสามะโควิสุทธิยาสิบหกบสวดอปันนักชาโด อาปันญากันฐานะมีเกตุติยังหูตักิกาเอตาธัญญายเมทาวีตังคณะเหยียบปันนากังพาหุเมสนางยันติบาพาตานิวานานิจจารามาลุขะเจตายานิมนุษสาวยาตาชิตาเนตังโขสานังเกมังเนตังสารามุตตะมังเนตังสารามาคัมมาสภาทุกขะมมุลจติโยจ่าผู้ทันจ่าธรรมันจ่าสังคันจ่าสารานังขัดโตขัดโตจัตตาลีอริยจ่าศร อริยศัจจานิสัมมันปัญญายาปัสสติทุกขังทุกขาสัมปาทางทุกขาสัจจติกำมังอริยจาระถังขีกังทุกขูปัสสะขามามินังเอตังโคสานังเขมังเอตังสานมุตตะมังเอตังสานามาคัมมะสภาพทุกขามุนจติสิบเจ็ดบทสวดพัดเถกัลัสตคาถาอัตติตังนานาวาคะเมยยะนับปัิกังเขนานาคตังบุคคล ไม่ควรคำหนึ่งถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งไม่มาถึงยัตทัตยัตตีตาปาหีนันตังอัปะตันจ่านาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นเป็นอลเปไปแล้วสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นนันยังไม่ถึงปัจจุมบันนันจะโยธรรมมังตัดทาตถาวิปัสสติีสังหิรังสังกุปังตังวิธามันมน,นุภาลูกหะเย บุคคลใดเห็นแจ้งทำปัจจุบันไม่งอนเงินไม่ค่อนแค้นในทำนั้นได้บุคคลนั้นพึงจเจริญทำนั้นเนืองให้ปุโปรเดินอาเชวากินจะมาตับบางโกสันฉามานังสุเวพึงทำความเย็นเสร็จนี้แล้วใครเราจะรู้ความตายในมันพุ่งนาหีโนสังขารัานเตนะามหาเศนิน้ำมันจุนาเพราะว่าความผานเพลยนกับมัจุราผุ้มิเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแกเราทั้งหลายเอวังเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรันตะมาตันที่ตัง,ต,งตังเวพันเทกาลัตโตติ สารตัวอาจิขาเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจค้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแล้ววผู้มีลาติหนึ่งจเจริญด้วยประการชนนี้แล18บทสวดที่หน้าปัญจาเวคณะปารถาวงเล็บแปล ชาลาทโมหิชลังอนัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล้มควองแก่ไปไม่ได้พยาธิทมโมหิพยาธิอนัตติโตเรามีความเจ็บไข้ธรรมเป็นธรรมดาจะล้มพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะทมโมหิมรณงอนัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล้มพ้นความตายไปไม่ได้สาวหิเมบเยหิมนาเบหิมนานาภาโววินาภาโวเราจะรับเว้นเป็นต่างๆคือเราต้องรับเราจะต้องพัดภาคจากของละของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กรรมะสะโกหิกรรมทายาโหกรรมโยนิกรรมะบรรทุกกามะปฏิเสลโนเรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นมว่ยบนมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นนิพพงอาศัยงานกรรมังกฤตสามีกฤยานังวาป่าบากังวาตัสสะทายาโหพระวิสามีเราทำกรรมในไว้เป็นมุนหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือกองทัพผลของกรรมนั้นสื่อไปเงยวกรรมิหิอภินหังบัญจเวกิตะพังเราทั้งหลายคนพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทิด สิบเก้าบทสวดเทวตาโยชนะคาถาทุกขปัตตาเจนิทุกขาพยาบัตตาเจนิพยาโสกปัตตาเจนิโสกาโวตุสภัยมีปานิโนเอตาวตาจะมิหิตัมมาดังมุณเนศสมะดังสภัยเทวานุโมทันตุสาวะสัวัติสิริยาธนังทันตุสิริยาสีลังละคันุสัพพทาโตนาวิลตาโหตุขจัตุเทวตากาตาสภัยพุทธบระปัตตามเจกันันจะพลังอันตานันจเตชินะละของมันธรรมสัพโส ยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิทานคาถาท่านมัญยังปฏิทานคาถาโยมนามเสยยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคเลโพธิคาเลตหิงตหิงตาธรรมมาทธรรมมาธานีน่าะววันตูปุชิตาสดิิงกะลนเตถาวิหารมันทะเลเทราจามัชชานวากาจะพิกโวสารามิกาธานปฏิวัสก้าขมาเจเทสานิขมาจจอิสระสบานาพูตาสุกิตาวันนุเตนราพุชาเยปิด จะอนทะสัมมาวาสังเสรนะชาตาทรรมโมปติกานิทยานิกังธรรมะวังปัติจเตสัพเพวิทุงสากะลนดูสังขยังธาตุจีลังสัตตังธรรมโมธรรมัตลาจบุคลานังโคโหตุสัมมาโควาทายญาติหตายะอัมเฮระขตุสัตธรรมโมสัพเพวิธรรมจาริโนวุ้ทิงสัมปะบุเนยามาธรรมเมริยวเวทิเตยี่สิบเอ็ดบทสวดสัพภปฏิทานะคาถาวงเล็บแปลท่นธรรมยามปฏิทานะคาถาโยพนามเสบุญญะสีธานิกัตตัส ยานันยานิกตานิเมเตสัญจภาคิโนโหตุสัตตานันตาปะมานกาเยบิยาคุณวันตาจะไม่หังมาตาเบิดาทโยทิถาเมจับปายยะทิถาวาอันเชมัจัตตาเวลิโนสัตตาติทันติโลกาสมิงเตภูมามจตุโยนิกาบาเจกาจตุโวกาลาสังสารันตาพบว่าพระวิญญตังเยบดีรานเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนับปชาชนติเทวาเตสัมนิเทถยง มาญาติินานาาบุญญาณอนุโมทานาเหตุตุนาสภพสัตตาสัทธาหัตัวเวลาสุขชีวิโนเขมะป่าทันจับบาบตุเตสาสาสีสตังสุภาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีปานจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําบัดน,นี้และแห่งบุญนึงหลายอันที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือชนเราได้เป็น ทีหลักูมีคุณมารดาและบิดาของพระเจ้าเป็นต้นครับที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายที่เป็นกลางในมิเวก็ตั้งแต่อยู่ในโลกเกินในภูมิสามเกินในกำเนิดสี่มีขันห้าและขันหนึ่งและขันสี่ท่องเที่ยงในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เราได้ทราบการให้ส่วนบุญของพระเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงบุญนาทานเถิดก็สัตว์เราได้ย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของพระเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นขอเหตุคือนโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าเจจ้าอสังร็นนิด ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานนุภาพแห่งความเพียรและนิสงสิกรรมบูชาพระทานนตัยด้วยการสัธยาให้บส่วนมูลพระสุภรพะปะลิและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอข้าพเจ้าเจริญทั้งทางรู้ทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมมเหล่านี้เมื่อนุโมทนาและวโปรดพรในแก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกิ่งมณีวินาศโดยที่สมเด็จพระญาณสังวรบวรบวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่ตั้งถิ่งตั้งขึ้นยัง ขอจงสำเร็จสังสีทุกการด้วยเทินสาธุบุญกุศลของของ้าพเจ้าหลายเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายรูปบูชาธรรมบูชาสังฆบ,บูชาขอผลบุญนี้จงส่งถึงผูม้มีเจตสธาลุ่มสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านโปรจงบวชจากรัชชาราชภัยทั้งปวงพ้นจากความต้องการทุกใจทั้งสิน้นประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองที่การงานชนะต่อปภาษและมนันทั้งหลาย,สม,ายส,าสมบูรณ์ความร่ำนาถสมบัติบริวารสมบัติมีดวงใต้น้ำ สำเร็จในการมิปัสนากรรมฐานเกิดบญญรรยายาและเจริญได้เจอทุพพิภพใจทั้งสีค่คือยยุบันนาสุขาภาระด้วยเทิดขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่านสาธุ